คอมครึ่งวัน ครึ่งวัน 3,000 โอ้ หลายอยู่เด้อ อันนี้คือกำไรล้วนๆนะ กำไรจากที่เราไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่ง และเขายังมีระบบขายให้เราด้วย ไม่มีความเสี่ยง ย้ำว่าไม่มีความเสี่ยง เราไม่ต้องเสี่ยงทุนจมสต็อกบวม ไม่ต้องเอาของมากองเต็มบ้าน ไม่ต้องลงทุนสต็อกของกองเต็มบ้านให้ปวดหัว คือครูเดือนทำการตลาดให้กับแอปช้อปปิ้ง ดรอปริช นะฮะ ที่เขาขายสินค้าที่เป็นหมวดหมู่อาหารเสริมสุขภาพความงาม สินค้ากลุ่มสกินแคร์ แล้วก็สินค้ากลุ่มแม่และเด็ก หน้าที่เราช่วยเขาทำการตลาด สร้างยอดดาวน์โหลด โปรโมทแอป ขยายฐานลูกค้า แนะนำร้านค้า เขาจะมีระบบช่วยขายให้ แค่เรามีมือถือ มีเน็ตนะคะ ทำอยู่ที่บ้าน ทำอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ตอบคอมเมนต์นี้ไปด้วยเลยนะคะ บอกว่าอยากทำเป็นค่ะนะคะ เริ่มต้นจากการเข้าไปเรียนค่ะ เข้าไปเรียนรู้ดูก่อน ไปเรียนฟรี เรียนก็เรียนในออนไลน์ ไม่ได้จ่ายค่าคอร์สนะคะ เรียน 2 ชั่วโมง เขาจะบอกเป็นสเต็ปสเต็ปว่าต้องเริ่มต้นทำยังไง พอเราเข้าไปฟังแล้วเป็นใช่แนวใช่ทางเราไหม ประกอบการตัดสินใจ ถ้าเราชอบ เราคิดว่าเราทำได้ ค่อยลุย ค่อยเริ่ม แต่ต้องอายุ 18 ปีถึง 65 ปีตาม สคบ. เพราะเขาทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย และถอนกำไรได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เริ่มต้นที่ 300 สูงสุดถึงวันละ 50,000 ทุกๆการถอนนะคะ เขาก็จะหักภาษี ณ ที่จ่าย 3% เนาะ ย้ำว่าเขาทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ครูเดือนชอบมาก เรามาช่วยเขาทำการตลาด เพราะเขาไม่ได้จ้างดารา ไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์ แต่เขามาเปิดโอกาสให้เราที่มีมือถือ มีสื่อโซเชียลในมือนี่แหละ มาช่วยเขาแชร์ลิงก์สินค้า ส่วนวิธีการนะเขาสอนให้ เข้าไปเรียนนะคะ 2 ชั่วโมง ใครที่อยากไปไวๆนะคะ ไปจิ้มที่โปรไฟล์หน้าช่องบรรทัดที่ 3 บรรทัดที่ 3 ตรงนี้ จิ้มลิงก์เข้าไป แล้วก็คอมเมนต์ไว้บอกว่าเรียนฟรี เดี๋ยวครูเดือนไปส่งกลุ่ม ส่งแหล่งเรียนฟรีให้นะคะ ส่วนใครมาเจอคลิปนี้เวลาครูเดือนไลฟ์สดนะ เจอคลิปนี้เวลาครูเดือนไลฟ์สดนะคะ ไฟกระพริบกระพริบสีแดงก็กดเข้ามาขอรายละเอียด หรือเม้นต์ในคลิปนี้แหละ บอกว่าขอเรียนฟรี เดี๋ยวไปทยอยส่งกลุ่มให้ เตรียมสมุดปากกา ตั้งจิตตั้งใจไปจดเอาวิธีการนะคะ ไปเรียน เรียนเพื่อตัวเองให้ได้รู้ แล้วรู้แล้วรู้เลย ทำเป็นแล้วทำกำไรได้ตลอดชีวิต ไปเจอกันในกลุ่มค่ะ